ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติหรือเก็บรักษาบัญญัติของเรา ท่านก็จะยึดมั่นอยู่ในความรักของเราเหมือนดังที่เราประพฤติตามหรือเก็บรักษาพระบัญญัติของพระบิดาและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์คำว่ายึดมั่นอยู่ในจริงๆควรจะแปลว่าอาศัยอยู่ใน ถ้าคุณ รักษาถ้อยคำของพระองค์เอาไว้คุณก็อาศัยอยู่ในความรักของพระองค์จะไม่มีใครในโลกนี้ที่ทำให้คุณออกมาจากการอาศัยอยู่ในความรักนั้นได้ยกเว้นตัวคุณเองและพระเยซูก็ตรัสว่าถ้าท่านทั้งหลายเก็บรักษาพระบัญญัติของเราท่านก็จะอาศัยอยู่ในความรักของเราคุณอยากอาศัยอยู่ในความรักของพระองค์ไหมอย่าให้สิ่งใดในโลกนี้มายั่วทำให้คุณต้องก้าวออกนอกเส้นทางแห่งความรักเพราะในขณะที่คุณอาศัยอยู่ในความรักนั้นคุณจะไม่สงสัยในความรักที่พระองค์มีต่อคุณแต่หากคุณไม่อาศัยอยู่ในความรักคุณจะสงสัยอยู่ตลอดเลยว่าเอ๊ะพระเจ้ารักฉันหรือเปล่านิสัยของฉันก็ดิบและก็เถื่อนแบบนี้พระเจ้าคงไม่รักฉันแล้วแหละพระเจ้ารักคุณตั้งแต่ยังเป็นคนบาปและพระองค์ไม่เคยหยุดรักคุณแม้คุณมาเป็นคริสเตียนแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้รักคุณมากขึ้นไปกว่าเดิมไม่มีการกระทำดีใดๆในชีวิตของคุณที่จะทำให้พระองค์รักคุณได้มากกว่าวันนี้แล้วถ้าหากพระองค์จะรักคุณได้มากขึ้นนั่นหมายถึงพระองค์จะต้องรักคุณมากกว่าที่รักพระเยซูพระเยซูได้อธิษฐานเผื่อพวกเราในทุกวันนี้นะฮะขอให้พวกเขาได้รู้ว่า พระองค์คือพระบิดาทรงรักพวกเขาเหมือนดังที่รักข้าพระองค์รักเท่ากันเลย